บ่ายวันนั้นมีหลวงตามั่นพระธุดงค์ผู้มีปณิธานมั่นคง และสามเณรน้อยคำแปง กำลังเดินทางเพื่อไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ชายป่าลึก เส้นทางที่ลัดเลาะผ่านป่าทึบหนาเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเสียงนกกา เดินมาได้สักพัก ป่าทึบเริ่มบางลงจนทั้งสองเข้าสู่ป่าโปร่งที่เต็มไปด้วยป่าละเมาะโล่งๆให้หายอึดอัดจากความมืดครึ้มในป่าก่อนหน้า ข้างหน้านั้นก็ปรากฏภาพของหลังคาโบสถ์เก่าแก่ที่ยืนโดดเด่นอยู่กลางธรรมชาติ เถาไม้เลื้อยหนาแน่นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นหลังคาที่แท้จริง กำแพงที่ล้อมรอบโบสถ์ ก็ทรุดโทรมผุพังจนเห็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ วัชพืชและเถาวัลย์เลื้อยขึ้นสูงจนคล้ายจะกลืนกินซากโบราณสถานแห่งนี้เข้าไปทั้งหลัง เมื่อทั้งสองเข้าสู่เขตวัด ภาพภายในวัดดูสะอาดตาขึ้นกว่าที่คิด แม้จะยังมีซากใบไม้แห้งกองสุมไว้ตามมุมแต่ก็ดูเหมือนมีการจัดการบ้างแล้ว ชายสูงวัยคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาพร้อมกับชายหนุ่มอีกสองคน ทั้งสามกราบหลวงตาอย่างนอบน้อม นมัสการพระคุณเจ้า กระผมนึกว่าจะมืดเสียก่อนแล้ว คือกระผมเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ครับ ส่วนสองคนนี้เป็นมัคคทายก ส่วนอีกคนเป็นผู้ช่วย นิมนต์ทางกุฏิทางนู้นก่อนนะครับ พวกกระผมจัดการทำความสะอาดรอไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนพื้นที่อื่นๆยังไม่เรียบร้อยดี พรุ่งนี้ จะเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยสะสางให้หมดอีกสักทีหนึ่งครับ ทั้งสาม นำทางหลวงตาและสามเณรคำแปง ไปยังกุฏิที่จัดเตรียมไว้ กุฏิหลังนี้เป็นเรือนไม้ยกสูงมีเสาหลายต้นรองรับตัวบ้านมั่นคง หลังคาทรงจั่วแบบโบราณให้ความรู้สึกขลังและสงบ ไม้ที่ใช้ทำกุฏิ ถูกลงขัดมันจนเงางาม แม้จะดูเก่าไปตามกาลเวลาแต่ก็สะอาดสะอ้านอย่างเห็นได้ชัด นี่น้ำผึ้งครับพระคุณเจ้า ไว้ฉันเป็นน้ำปานะตอนกลางคืน ส่วนนี่สำหรับเณรน้อยแต่พวกกระผมไม่ทราบว่าท่านจะมีเณรน้อยติดตามมาด้วย เลยเตรียมมาเพียงเท่านี้ครับ ไม่เป็นอะไรหรอกโยม อาตมาเป็นพระ ฉันอะไรก็ได้เท่าที่มีไม่ต้องกังวล ส่วนเณรเนี่ย อาตมาขออุปการะจากบ้านที่ผ่านมาน่ะ ในขณะที่หลวงตากำลังพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านอีกสองคน สามเณรคำแปงที่ยังเป็นเด็กน้อย จึงลุกขึ้นเดินสำรวจในกุฏิดู ภายในเงียบสงัด จนได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองสะท้อนเบาๆ ผืนไม้เก่าเอียดอาร์ต พื้นที่ด้านในแบ่งออกเป็นนอกชานเล็กๆก่อนจะเป็นห้องนอนที่มีประตูไม้เก่าบานหนึ่งปิดอยู่ กลิ่นอับชื้นโชยออกมาเบาๆราวกับสถานที่นี้ไม่เคยมีคนใช้งานมานานแล้ว เขาเดินไปจนถึงหน้าประตู ดวงตาจ้องมองประตูไม้เก่า ที่มีรอยถลอกและรอยขีดข่วนเป็นทางยาว บางจุดเหมือนถูกเล็บขูดไว้ รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันทีโดยไม่มีสาเหตุ แต่ก่อนที่จะได้บิดเปิดประตูไม้กลับส่งเสียงแกรกเบาๆราวกับมีคนอยู่ด้านในขยับมัน เณรคำแปงชะงักทันที เมื่อมองขึ้นไปข้างบน มีเพียงไม้คานที่พาดไปมา ช่องว่างระหว่างไม้เผยให้เห็นความมืดลึกลับในช่องหลังคา เมื่อผลักประตูห้องเข้าไป เสียงเอี๊ยดของบานประตูไม้เก่าๆดังขึ้นในความเงียบ มันเป็นเสียงที่เสียดแทงจนทำให้รู้สึกเสียวสันหลังยังบอกไม่ถูก ในห้องนั้นมืดและอับชื้นกว่าเดิม กลิ่นเหม็นอับแปลกๆชวนให้อึดอัดยิ่งขึ้น มองไปรอบๆสายตาก็สะดุดกับสิ่งที่ห้อยลงมาจากคานไม้ด้านบน เป็นจีวรพระสีเหลืองที่เก่าจนขาดรุ่งริ่ง เส้นใยหลุดลุ่ยจนดูแทบไม่เหมือนจีวรอีกต่อไป เณรน้อยจ้องมองมันอย่างไม่วางตา ก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองตามปลายจีวร ที่ห้อยระโยงระยาง เมื่อเณรคำแปงมองตามจีวรที่ห้อยลงมา ดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง ด้วยความสยดสยองจนแทบจะหยุดหายใจ บนคานไม้นั้นไม่ได้มีเพียงจีวรเก่าขาดรุ่งริ่งแต่กลับเป็นหัวของพระรูปหนึ่ง ที่ห้อยลงมา หัวนั้นดำเกรียมเหมือนไหม้ไฟ ดวงตาถลนออกมาจากเบ้า เหลือกขาวจนเห็นเส้นเลือดปูดโปนใบหน้าบิดเบี้ยวประหลาดเสียจนดูไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป สองแขนผอมแห้งห้อยร่องแร่งลงมาพร้อมกับร่างที่เหมือนถูกเผาจนดำเป็นตอตะโก ร่างนั้นแกว่งไกวไปมาเบาๆ และยิ่งน่าขนลุกไปกว่านั้นคือ บนร่างนั้นมีตุ๊กแกตัวใหญ่เกาะอยู่เต็มไปหมด แต่ว่าเสียงร้องที่ควรเป็นกลับไม่ใช่ มันตะเบงเสียงร้องระงมเป็นเสียงคนที่ดุดัน เจ้าหนีนรกมาเกิด เจ้าต้องกลับไป ต้องกลับไป เสียงของพวกมันก้องกังวานอยู่ในห้องมืด เณรคำแปงขาอ่อนทันที จนทรุดลงนั่งก้นกระแทกพื้น ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดผวา พยายามจะลุกแต่ความกลัวจับขั้วหัวใจจนร่างกายไม่ตอบสนองหอบหายใจแรงจนแทบจะเป็นเสียงสะอื้นก่อนที่สติจะดับวูบไปในทันที เณรคำแปงฟื้นขึ้นมาช้าๆรู้สึกถึงความเย็นชื้นจากผ้าที่ใครคนหนึ่งกำลังเช็ดตัวให้ ข้างๆกัน มีอีกคนกำลังพัดมือไหวๆส่วนอีกคนยืนจอกไม้ที่มีกลิ่นหอมของรากไม้ ให้สูดดม <laughs> ฟื้นแล้วฟื้นแล้วเณรน้อยฟื้นแล้ว เณรลืมตาขึ้นมา มองหน้าทุกคนด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากสั่นระริก ก่อนจะปล่อยโฮออกมาดังลั่น หลวงตา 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 ผมกลัว ผมกลัวมากเลยอ่ะ <laughs> ผมกลัวจริงๆอ่ะ ใจเย็นๆนะเณรน้อย ไม่ต้องกลัว เล่าให้โยมฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผม ผมเห็นพระเหลืองมันห้อยลงมา แล้ว แล้วก็มีหัวของพระดำๆไม่ไหม้ตาถลน ฟันงง มือมันห้อย แล้วมีตุ๊กแกเกาะเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ทั้งสามคนหันหน้ามองกัน ด้วยสีหน้าลังเลและหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าปฏิเสธสิ่งที่เณรคำแปงพูดออกมา ไม่มีคำว่าเณรตาฝาด หรือกลัวไปเองหลุดออกจากปากพวกเขา
เณร เล่ามาให้หมด เจ้าพบอะไร
หรือเขาพูดอะไรอีกหรือไม่ หลวงตาเอ่ยถามด้วยเสียงเรียบ แต่แฝงความกดดันที่ทำให้เณรคำแปงกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก มัน มัน มันบอกว่าผมหนีนรกมาเกิดอะ หลวงตาฟังแล้วครุ่นคิดเงียบๆก่อนที่จะเอ่ยปากถาม
คำแปง อาตมาอยากถามเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตก่อนมาอยู่กับอาตมา เจ้าจำอะไรได้บ้าง
หลวงตาครับ ผมจำได้เพียงว่า ผมเคยตกจากที่สูง แล้วมันก็เหมือนจบลงที่ตรงนั้น ผมไม่รู้ว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง สิ้นเสียงของเณร บรรยากาศรอบกุฏิก็เหมือนถูกฉีกกระชาก เสียงลมที่เคยสงบเงียบ พลันพัดกรรโชกแรงขึ้น ราวกับความโกรธของสิ่งลี้ลับที่ซ่อนเร้นในความมืด ใบไม้ที่กองทับถมกัน พัดปลิวว่อน เสียงหวีดหวิวของลมพัดกระทบกับเรือนไม้ แผ่วดังเหมือนเสียงคร่ำครวญจากวิญญาณนับพันที่แฝงตัวอยู่ในความมืด แสงตะเกียงที่วางไว้ริมกุฏิสั่นไหวจนเกือบดับ เงาสะท้อนของเปลวไฟเต้นระริกบนผนังไม้ สร้างบรรยากาศที่น่าสะพรึง เณรคำแปงกอดเข่าแน่น ดวงตากวาดมองรอบตัวอย่างหวาดหวั่น ขณะที่หลวงตายืนนิ่ง ราวกับกำลังรอฟังสิ่งที่ตามมาด้วยความสงบ แต่ในความสงบนั้นกลับมีแรงกดดันที่หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืดลึกในกุฏิ คำแปง เจ้าหนีมาไม่ได้ เจ้าต้องกลับ เณรคำแปง สะดุ้งสุดตัว เสียงเย็นชานั้นดังก้องสะท้อนรอบกุฏิ เสมือนมาจากทุกทิศทาง เณรคำแปงหน้าซีดเผือดตัวสั่นงันงกจนแทบล้มลง เขาเบิกตากว้าง จ้องไปยังความมืดที่เสียงนั้นดังมา และทันใดนั้นเอง เงาร่างหนึ่งเคลื่อนออกมาจากมุมห้อง มันคือผีพระสมภาร แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน ร่างนั้นชัดเจนจนขนลุกซู่ ผิวเนื้อดำเกรียมเหมือนถูกไฟเผา ดวงตาถลนแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ปากแสยะยิ้มเผยให้เห็นฟันซี่โตแหลมคมอย่างสัตว์ร้ายร่างโปร่งแสงของมันเหมือนจะเรืองแสงอ่อนๆในความมืด และทุกก้าวที่มันเคลื่อนใกล้ เสียงเนื้อแห้งกรอบดังขึ้นคล้ายกิ่งไม้ถูกเหยียบ เจ้า คือผู้หนีกรรม เจ้าคือผู้ทรยศความตาย ขณะที่เณรคำแปงตัวสั่นเทา ด้วยความหวาดกลัว หลวงตาก้าวมาขวางหน้าเขาแสงตะเกียงสั่นไหว จากสายลมกันโชก แต่ดวงตาของหลวงตากลับแน่วแน่ไม่หวั่นไหว
โยมเป็นใครกันแน่ เหตุใดต้องมาข่มขู่เณรเช่นนี้
เราไม่ใช่พระ เราเป็นยมทูต เรามานำวิญญาณของผู้หนีนรกมาเกิดกลับไป ทุกถ้อยคำเหมือนตะปูที่ตอกย้ำในหัวใจของเณรคำแปง เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกบีบอัดด้วยความกลัวจนแทบจะขาดอากาศหายใจ ดวงตาของเขาจ้องไปที่ร่างนั้นด้วยความตระหนก หลวงตา หลวงตา ผมไม่อยากกลับไป ผม ผมกลัว <laughs> <laughs> เสียงหัวเราะเย็นเยือกของผีพระสมภารก็ดังก้องไปทั่วกุฏิ เขาเงยหน้าขึ้น เสียงนั้นสะท้อนเหมือนเสียงปีศาจจากนรก ร่างโปร่งแสงเริ่มเปลี่ยนแปลง เศษเนื้อที่ไหม้เกรียมและผุพังหลุดร่วงลงพื้นเหมือนเถ้าถ่าน ในชั่วพริบตา ร่างนั้นกลายเป็นยมทูตร่างมหึมา ผิวดำสนิท ดั่งถ่าน ที่ถูกเผาจนมืดมิด ทว่ากลับแวววาวอย่างน่าประหลาด รอบเอวของมันนุ่งผ้าสีแดงสด ที่เหมือนเปลวไฟกำลังลุกโชนอยู่ มันสูงตระหง่านจนหลังคากุฏิแทบไม่อาจปิดบังได้
โยม ขอบิณฑบาตชีวิตของเด็กคนนี้เถิด เขาอาจเคยทำผิดพลาดในชาติก่อน แต่เขาสมควรได้รับโอกาสสร้างบุญในชาตินี้
หลวงพ่อคิดหรือว่า คำขอบิณฑบาตของท่าน จะมีพลังพอที่จะขัดขวางหน้าที่ของเรา เสียงของยมทูตดังก้องเหมือนเสียงระฆังใหญ่ในวัดที่ถูกตีด้วยแรงมหาศาล เณรคำแปง ที่ยังนั่งอยู่กับพื้นรู้สึกเหมือนพื้นดินกำลังสั่นสะเทือน เขาแทบไม่กล้าหายใจ ดวงตาจ้องมองร่างยักษ์ที่น่ากลัวนั้นด้วยความสยดสยอง
ทุกชีวิตล้วนมีสิทธิ์ที่จะกลับใจ หากยังไม่ได้ทำบาปใหญ่ในชาตินี้ เหตุใดโยมจึงไม่ให้โอกาสเณรเล่า
เขาเป็นวิญญาณที่หนีจากนรก ชะตาของเขาถูกกำหนดแล้ว ข้า ต้องนำตัวกลับไป
แต่โยม ทุกอย่างล้วนมีทางเลือก และเณรคำแปงนี่ยังมีโอกาสสร้างกรรมดี อาตมาขอใช้บุญบารมีที่มีที่อาตมาสะสมไว้เพื่อขอบิณฑบาตชีวิตของเณร ให้เขาได้โอกาสชดใช้กรรมด้วยทางธรรมเถอะ
ยมทูตนิ่งไป ราวกับกำลังครุ่นคิด แต่เสียงของเขากลับหนักแน่น ถ้าท่านบิณฑบาตจริง เราขอตั้งเงื่อนไข เด็กคนนี้ต้องสร้างบุญใหญ่เพื่อชดใช้กรรม หากเขาพลาดอีกครั้ง เรา จะมาเอาตัวเขาไปโดยไม่ลังเล
อาตมายินดีจะดูแลเขา และมั่นใจว่าเขาจะเดินบนทางที่ถูกต้อง
แต่จำไว้ เจ้าต้องชดใช้กรรม ไม่ช้าก็เร็ว ร่างของยมทูตเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน เณรคำแปงทรุดลงกราบหลวงตาทั้งน้ำตา พร้อมเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ หลวงตาครับ ผมสัญญา ผมจะทำตามที่ท่านสอน หลวงตาลูบศีรษะเณรเบาๆ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
จงอย่ากลัวไปเลย ชีวิตนี้เป็นโอกาสของเจ้า เดินทางให้ถูกต้อง แล้วเจ้าจะไม่ต้องหนีอีกต่อไป เจ้าจงตั้งมั่นในทางธรรม ใช้โอกาสนี้ชดใช้กรรม อย่าให้ชีวิตที่ได้มานี้สูญเปล่าอีกเลย
บรรยากาศเย็นเยือกในคืนนั้น ดูเหมือนมันจะผ่อนคลายลงเล็กน้อย แต่ในหัวใจของทั้งสอง พวกเขาต่างรู้ดีว่า ความเงียบนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นของบททดสอบที่เณรคำแปง จะต้องเผชิญในอนาคต
หากชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ